มากเลยครับ ใช่ครับ รางวัลขวัญใจมหาชนเป็น โอ้โฮรางวัลที่ มีเป็น 10 ปีแล้วอะครับแล้วแบบ
ใช่14-15 ปีแล้ว
โอ้หลายสิบปีแล้ว
หลายสิบปีแล้ว
แล้วแบบผมรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่ เร็วนะครับเร็วสำหรับผมมากๆเลยเพราะว่าผม เพิ่งเข้าวงการมาแค่แบบประมาณ3ปีกว่าๆเองครับแล้วก็ รู้สึกว่าตัวเองยังเป็นเด็กตัวน้อยๆตรงนี้อยู่เลยแต่วันนี้ได้รับรางวัลขวัญใจมหาชนก็ จะ เรียกว่าเป็นตัวอย่างสำหรับเยาวชนให้ดีที่สุดแล้วกันครับอยากขอบคุณทุกๆคนเลยครับแฟนๆของผมนานานุซนซนหม่ามี้ซันชายครับที่ร่วมกันโหวตให้แล้วก็ขอบคุณโพลจากประชาชนด้วยครับใช่อันนี้ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆที่ วันหนึ่ง เราแบบ ที่เคยเห็นรางวัลขวัญใจมหาชนเนี้ยมายาวนานมากแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะวันนี้เราได้จริงๆใช่ไหมเนี่ยเมื่อกี้ตอนพูดบนเวทียังแบบ
อืม
ตื่นเต้นตุ๊บตับๆในใจมากเลย
เห็นว่าไม่ได้เตรียมมาด้วยใช่ไหมครับสุดว่า
ใช่ครับเพราะไม่คิดว่าจะได้ครับแล้วแบบอยู่ดีๆก็อ้าว
เออ
โอเคแต่ยังไงเราก็ <chuckles>
Go on ต่อ
ต้อง สยบความตื่นเต้นนั้นไว้ครับ
อืมคนที่อยากขอบคุณมากที่สุดแล้วก็คือแฟนๆที่แบบ support ตลอดมาถูกไหมคะที่ทำให้มีวันนี้ได้
ใช่ครับแฟนๆแล้วก็ประชาชนทุกคนเลยครับก็
อืม
แบบ เหมือน จริงๆเริ่มมาจากที่แฟนๆก็เสนอชื่อให้ผมด้วยใช่ไหมครับทำให้ผมได้เข้าชิงรางวัลนี้ครับ
ค่ะ หลายคนอาจจะคิดว่าการได้รับรางวัลที่ใหญ่แล้วก็อยู่ในเป้าสายตาของทุกคนต้องมีการวางตัวที่เหมาะสมพี่นิวคิดว่ายังไงคะรางวัลนี้กับตัวเราเอง
จริงๆแล้ว รู้สึกว่า ได้รับรางวัลนี้มาแล้วจะต้องปฏิบัติตัวให้
อืม
สมกับรางวัลนี้ให้อีกมากๆขึ้นเยอะๆเลยครับ
เออ อืม
ในทุกวันนี้ก็ ผมก็มีเป็นเด็กคนหนึ่งที่มีความฝันอยากจะเป็นนักร้องเป็นศิลปินครับ
อืม
แล้วก็เดินตามความฝันมาเรื่อยๆจนวันนี้รางวัลนี้ก็เป็นอีกก้าวหนึ่งก้าวที่ใหญ่มากๆผมก็จะทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่ให้เหมาะสำหรับรางวัลที่ผมได้รับมาครับ
คิดว่าสิ่งที่เป็นเสน่ห์ในตัวเราที่ทำให้แฟนๆ support เรามาถึงจุดนี้ในเวลาสั้นๆได้รับรางวัลใหญ่แล้วคืออะไรคะ
ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวผมแหละครับ
อืม
ผมก็ไม่แน่ใจว่าตัวเองมีเสน่ห์อะไรหรือเปล่าแต่ว่า
อืม
คิดว่าแฟนๆน่าจะรักผมที่เป็นตัวผมครับแล้วก็
อืม
ผมเป็นคนไม่ค่อยคิดร้ายคิดไม่ดีอะไรกับใครด้วยวันๆก็
อืม <chuckles>
เป็นเหมือนตอนนี้จริงๆก็ยังเป็นเด็กน้อยอยู่เลยครับเป็นเด็กน้อยที่ค่อยๆเติบโตขึ้นเรื่อยๆ
อืม อืม
แล้วกันครับ
อย่างคนที่อยู่ข้างล่างสายตามองจากพี่ซีเอง แบบรู้สึกดีใจกับเราด้วยมีอะไรจะขอบคุณพี่ซีไหม
โอ้ยคนนี้
เออ เห็นว่าแอบโหวตให้ด้วยใช่ไหมคะ
ก็ไม่รู้เฮียเหมือนกันครับว่ามีแอบไปโหวตให้หรือเปล่าครับแต่ว่า
มีแอบโหวตให้ด้วย
เฮียก็คอยยินดีกับหนูคอยยินดีกับผมในทุกๆรางวัลอยู่แล้วครับอย่างเมื่อกี้ วันนี้ก่อนเข้างานเฮียก็บอกว่าอุ๊ยรอลุ้นรางวัลนี้ของหนูเลยครับ เฮียแบบเหมือนเราก็อยู่ด้วยกันมาประมาณ3ปีกว่าๆแล้วครับเราจริงๆเราเป็นมากกว่า partner อีกครับเหมือนเราก็เดินทางมาเรื่อยๆเราก็ลุ้นรางวัลนี้แหละมาด้วยกันเรื่อยๆหลายปีแล้วครับ ก็คอยเป็นกำลังใจให้กันเรื่อยๆไม่ว่าเรื่องไหนเราก็จะอยู่ข้างกัน คิดว่าแล้วก็คิดว่าจะอยู่ข้างกันไปอีกนานด้วยครับ
โอเค
นอกจากพี่ซีแล้วเนอะทั้งทุกคนในค่ายเมื่อกี้ตอนที่ประกาศชื่อแบบว่าเป็นนุนิวอะไรเงี้ยโอ้โหกระโดดดีใจกันใหญ่
เฮเลย
โอ้โฮตอนนั้น ผมนั่งอยู่แล้วก็ตอนกำลังจะประกาศปุ๊บกล้องมาอยู่ข้างหน้าแล้วผมหือผมก็เอ๊ะแล้วเอ๊ะทำไมกล้องมาอยู่
หรือว่าจะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะแล้วเอ๊ะ
<laughs>
<laughs> แล้วก็เป็นนุนิวปุ๊บฮะ
อืม
แล้วแบบไม่รู้หน้าออกไปในกล้องยังไงด้วยครับ
<chuckles>
<laughs> แต่ตกใจมากครับตกใจมาก
moment ตอนนั้นนี่คือยังไงบ้าง moment ที่แบบว่าพอเป็นเราแล้วอะเพราะว่ารางวัลยิ่งใหญ่มาก
ก็ มันดีใจมากอยู่แล้วอะครับมันแบบตอนบนเวทีก็เหมือนมีอยู่จึ๊กหนึ่งที่ น้ำตามันจะไหลออกมาแต่ว่าไม่เอาไม่อยากร้องไห้ไม่อยากร้องไห้ครับก็เลยไม่ร้องดีกว่า <chuckles>
อืม
แต่แบบผมรู้สึกว่า รางวัลนี้พี่ๆที่เข้าชิงเยอะมากๆด้วยครับก็พี่ๆทุกคนน่ะจริงๆเป็นขวัญใจของผมหมดเลยครับ
อืม
ใช่ในวันนี้ก็ดีใจเป็นเกียรติมากเลยครับ
แต่ขอแอบแซวนะคะผู้จัดการคือร้องไห้น้ำตาไหลพรากเลยพี่ส้มค่ะ
อ๋อพี่ส้มครับพี่ส้ม
<chuckles>
เป็นแบบเหมือนเป็นผู้ใหญ่ที่คอยดูแล
อืม
นุนิวพี่ซีด้วยครับเฮียซีนุไม่ใช่พี่ซี
อืม
<chuckles> ไม่ชินกับการเรียกพี่ซี
เอออ่ะ
ซีนุนิวครับแล้วก็ดูแลแบบพวกเราบ้านดูมันดิมาพี่ส้มถือว่าเป็น ผู้ใหญ่ที่สำคัญมากๆแล้วแบบ พี่ส้มจะคอยดูแลคอยไปตามงานนู้นงานนี้ด้วยต่างๆแล้วแบบ ตอนได้รับรางวัลพี่ส้มก็ร้องไห้ขอบคุณพี่ส้มนะครับ
เออ ส้มของ
อยู่นี่เลย
<chuckles> โอเคค่ะ
พี่ส้มไม่ต้องร้องไห้นะรางวัลมาให้แล้ว
<chuckles>
ก็เรียกว่าเป็นที่รักของทุกคนรอบตัวเนอะ
<laughs>
อืม
รู้สึกว่า จะรับรางวัลนี้ก็ยังเกรงๆอยู่ครับก็จะพยายามไม่ใช่พยายามสิจะปฏิบัติตัวให้ดี ให้เหมาะสมกับรางวัลนี้ครับ
นุนิวมันยิ่งทำให้เราภูมิใจกับตัวเองยังไงบ้างอะกับการที่เราเลือกมาอยู่ในวงการบันเทิงทำงานที่เรารักแบบนี้กับรางวัลนี้
ทำไมนะครับ
มันยิ่งทำให้เราภูมิใจกับตัวเองยังไงบ้างอะกับการที่เราแบบเลือกมาทำงานตรงนี้กับวงการนี้กับสิ่งที่เรารัก
อืม ภูมิใจครับรู้สึกว่ามีกำลังใจในการ ผลิตผลงานออกมาอีกเยอะมากๆเลยครับเพราะ จริงๆมันก็มีบางช่วงนะครับที่รู้สึกว่าแบบ บางทีก็เริ่มท้อเริ่มอะไรบ้างแต่ว่าพอได้กำลังใจจากแฟนๆแล้วก็ทุกครั้งที่มีการโหวตเกิดขึ้นแฟนๆก็จะช่วยแบบ support ตลอดมันทำให้ผมเห็นว่าแบบโอเคเรายังมีแฟนๆอยู่ตรงนี้ทุกคนยังไม่ได้หายไปไหนครับถ้าวันหนึ่งทุกคนหายไปผมก็อาจจะหายตามไปด้วยแต่ถ้าแฟนๆยังไม่หายผมก็อยู่นี่แหละครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะพี่นิวค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยินดีด้วยค่ะ
อุ๊ย
อินเสิร์ตไหมคะ